สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ถ้าใครทำ quest ที่ Chenyu แล้วทุกคนนะจนกาน้ำชานะครับในหมู่บ้านเสี่ยวหนิงเนี่ยมันมีน้ำไหลออกมาแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมสังเกตว่าตัวกาน้ำชาใหญ่เนี่ยมันจะมีน้ำไหลออกมานะครับ ซึ่งมันอยู่ที่หมู่บ้านเสี่ยวหญิงตรงนี้นะครับ ถ้าใครเล่นจนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ มันก็จะมี quest พิเศษเพิ่มเติมมาโดยที่ถ้าเรามาที่ท่าเรืออี้หลงนะ เสร็จแล้วให้ขึ้นบันไดนะครับ ขึ้นไปข้างบนสุดทุกคนจะมีแผนกต้อนรับอยู่ นี่นะครับ ขึ้นมาสังเกตนี่ไหมมันก็จะมี quest เพิ่มมาอีกหนึ่ง quest นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับ quest ให้ไปถ่ายรูปนะ เราสามารถ warp มาตามจุดที่เขา mark ไว้บนแผนที่ได้เลยนะครับ แบบง่ายมากเพราะว่าเนี่ยมันมีจุดบอกชัดเจนนะ จุดถ่ายรูปนะครับ ไม่ยาก เสร็จแล้วก็ต้องปรับเวลาให้ตรงนะครับ นี่นะครับทุกคนครับเอ้ยพอถ่ายออกมา รูปมันไม่เหมือนรูปที่เราถ่าย นะ แต่ว่ารูปตรงนี้จริงๆก็สวยนะครับ บันทึกไว้หน่อยดีกว่า หลักการคือปรับเวลาให้ตรงกับที่เขาบอกนะครับ อย่างนี้เขาบอกว่าให้ปรับเป็น1 ทุ่มนะเราก็ปรับเวลาให้เป็น1 ทุ่มนะครับ เสร็จแล้วก็ยืนถ่ายรูปตรงจุด quest ก็พอนะ เนี่ยเสร็จแล้วพอเราถ่ายออกมาปุ๊บมันก็จะได้รูปเป็นรูปแบบรูปพิเศษขึ้นมาเองนะครับ นี่มีเด็กผู้หญิงที่แบบพูดภาษานกกระทุงได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นแบบเลือก choice ให้ถูกนะครับ เลือก choice แควกแควกแควกนะ อย่าไปเรียกไพมอนแควกแควกนะ แล้วก็ปรับเวลานะครับ ให้เป็นบ่าย 3ด้วย นึกว่าจะไม่มีนกกระทุงให้ถ่ายนะ แค่ถ่ายภาพนะทุกคนนะ ให้ได้ครบนะครับ ตามที่ต้องการนะ โอ้แต่ว่า มันเป็นวิวที่สวยมากแถวนี้ เสร็จแล้วเราก็เอารูปภาพนะครับ กลับมาส่งให้เขา ที่เดิมนะทุกคนที่ท่าเรืออี้หลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปรับเวลาให้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ8 โมงนะ อ๋อเสร็จแล้วเขาก็จะมีแบบประกวดนิทรรศการภาพกัน มีภาพแบบสวยๆเยอะมาก แล้วเราก็จะได้รูปภาพนะครับ ที่เป็นรูปแบบ รูปวิวนะ ของ Chenyu เนี่ย8รูปนะครับ นี่นะครับ มันจะมาในรูปแบบของ item quest นะ อัลบั้มที่ระลึกนะครับ พอกดอ่านปุ๊บก็จะแบบเปิดเข้ามาดูรูปได้ <laughs> แล้วก็จะมีความสำเร็จลับด้วยนะครับ ชื่อว่าทิวทัศน์ทั้ง4ของหุบเขา Chenyu นะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ quest นี้มีค่าเท่ากับประจำวัน3วันแล้วก็กลับอีกไม่ถึงครึ่งนะ ไม่ถึงครึ่ง ต้องเก็บอีก1วันอยู่ดีนะครับ